สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มากินหยังวะที่ยายแก้ว กินตำไทยจ้าพี่น้องตำไทยใส่ถั่วจ้าพี่น้องข้าวห่อนึงบ่ทันได้เบิดเลยแต่เช้าแล้ว ไล่แต่ก็อันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นเลยจ้ะจักตอตอเตอเตอมาเรื่อยเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเท่าน้ำกันจ้ะ มันยังได้แล้วแต่คลิปมือนึงมือนึงก็ได้ค่อย ลงแล้วบ่ลงก็บ่ได้พี่น้อง พันเฮ็ดมาแล้วจ้ะ เปิดจ้างรายได้ไม่ได้ไม่รู้แล้ว เราทำมาแล้วเราก็ต้องลุยต่อ เราพร้อมตอนไหนเราก็ ลงตอนนั้น เรายังไม่พร้อมเราก็ลงรูปไปอย่างนี้ไปก่อน วันนี้วันหยุด ดูที่ว่าเขาจะทำให้ไหม ไม่หยุดแต่เขาออกงานเมื่อเช้านี้ นอนไปแล้ว ข้าวเช้ายายแก้ว ข้าวเหนียวห่อนึงยังไม่หมดเลย เซ็งบัด ส้มตำเซ็งบัดพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเด้อ กินแซ่บๆน้ำกันให้กำลังใจกันนะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ เป็นหยังบ่ยิ้มบ่แย้มเลยใช่ไหมจี ยิ้มอยู่ดอกพี่น้องอย่าว่ากันเด้อแต่ละมือแต่ละเว้นถึงยิ้มอยู่ดอกจ้า แต่ว่าไอ้ อัดคลิปเนี่ยข่อยมีความรู้สึกว่าข่อย เว้าอยู่ผู้เดียวไหมเขาก็เลยยิ้มบ่ออก <laughs> คันเห็นคนหรือว่าคนไหลลึดๆเนี่ยอาจจะยิ้มแบบ ยิ้มขำเลยแหละ อันนี้ข่อยว่าข่อย เว้ากันวิดีโอซื่อๆแม่ <laughs> ข่อยก็เลยว่าข่อยเป็นคนประสาท ข่อยก็เลยบ่ค่อยได้ยิ้มมันระแวงตัวเองไหม ระแวงบอกว่าตัวเองบอกว่าไม่มีใครเลยเนี่ย <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ เขา ตำไทย ตำปลาแดกปลาลากอะ งดก่อน งดจักบาทกันพี่น้อง แพ้ จักว่าแพ้หรือบ่แพ้ไม่รู้ผื่นขึ้นเต็มตัวหมดขอไปละเต้าก่อน เอาตำไทยมากินก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ เชื่ออัดคลิปก็อัดสั้นๆนะพี่น้อง มันจิตัดก่อน ขอโทษขอโพยนะพี่น้องเด้อเข้าไปคลิปเบิ้งสั้นๆกับเบิ้งรถพี่น้องเบิ้งให้กำลังใจกันพี่น้อง คนไทยอยู่ส่วนใดของโลกบ่แม่นคนไทยกัน เบิ้งได้จ้ะเป็นกำลังใจให้กันได้จ้ะ เป็นพ่อผู้เดียวกันเป็นพ่อหยังพ่อหยังผู้เดียวกันที่ เป็นพ่อผู้สร้างมนุษย์ พ่อผู้เดียวกันสร้างมนุษย์ขึ้นมา คันบ่แม่นคนคนเดียวสร้างมนุษย์ขึ้นมาเฮาก็บ่ได้ เจอกันพ่อกันจังซี่ดอกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อไก่อันเครื่องตัวกับลูกสาว <laughs> ลูกสาวกลับมาบ้านบอกว่า ไอ้ฟ้า เสียงแมวเข้าบ้าน ไม่มีหรอกแม่ สักพักหนึ่ง แม่ <laughs> ตีตาย แมวกินไก่หนูหมดเลยว่างั้น <laughs> ก็บอกแล้วเสียงแมวเข้าบ้านยังไม่เข้าบ้านมันจะบอกว่าไม่มีหรอก พูดย้ำตรงหลายครั้งเขาว่าแมวเข้าบ้านนะ ไม่มีหรอกแม่มันว่า สักพักอยู่ถุงวิ่งออกมา แมวกินไก่หนูหมดเลยไก่ครึ่งตัว <laughs> ข่อยเลยขำ <laughs> ว่าว่าออกก้อนมึงจะซื้อได้ ไก่ครึ่งตัวแล้วก่อนจะซื้อได้ก่อนจะสแกนได้พี่น้องมันเล้งแล้วเล้งอีกเล้งอีกเล้งแล้วข่อยให้มัน60 บาทนะพี่เจ้านะ ข่อยให้มันไป60 บาทให้มันออกแค่40 บาท มันเล้งแล้วเล้งอีกไม่เอาแม่มันแพงเลย กินได้ต้องสองคาบมันว่า ถ้าหนูซื้อกินหนูซื้อกินได้ต้องสองคาบมันว่างั้น เอาก็แม่ให้มึง60 บาทไงมึงเอาไปสแกนดิ แล้วก็ไอ้ ตัวเองออก40 บาทมันบอก40 บาทหนูก็ซื้อกินได้สองเวลาแบบไปทำงานนะ <laughs> เอามาบ้านแมว ญาติกินจ้อย <laughs> ค่อยคำ นั่นแหละ ว่าแต่แมวว่ามีหรอกแม่ แมวไม่มีหรอกแม่เลยอะ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะป่ะ เออ ไปจะไปได้ <laughs> ว่าไว้โพด เป็นกำลังใจให้กันแน่จ้าพี่น้อง สนับสนุนกัน <laughs> บ่ได้เสียเงินเสียทองดอก คนละหนึ่งไลค์จ้ะพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล การหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับทำบุญทำกุศลได้ เพิ่นเป็นปลื้มเด้อ คนอวยพรเขาอวยพรให้เฮาเด้อพี่น้อง เขาให้เฮามั่งมีสีสุข ให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้อง ข่อยอะ อธิษฐานให้คนที่มาเบิ่งข่อยแล้วกดไลค์ข่อยกดแชร์ข่อย พี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยจ้ะ ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย